งหรณ์ใจดอกเทิงย้าน หนีไปเป็นอันธพาล ซุมไทบ้านสิเว้า แนวลูกเป็นคนหนุ่ม ย้านติดซุมหมู่เหล้า จักสองเท้าไปอยู่ไสเอ้ย นี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า ทุกข์เพิ่นบ่ว่าดี มีเพิ่นจั่งว่าพี่น้อง ลุงป้าจั่งว่าหลาน ตกมาปีนี้ครอบครัวของผู้ข้าจักว่าเป็นจั่งใด มีลูกชายสองคนก็บ่มีผู้ใดไปนำจักคนพี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่งก็หนีลงไปกรุงเทพฯ ผู้หนึ่งก็หนีลงไป จักว่าเป็นจั่งใด เป็นหมอลำบ่ลอย เอาล่ะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอเค
มันก็สุดยอดแท้
ถ่ายแบบอ่อนเป่าแบบเบาๆ แล้วก็